ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เมืองเซตนะคะ เรากำลังจะเดินไปสำรวจเมืองเซตนะคะ
บ่มัก
บ่มักไผ
บ่มักหญ้า
เหนื่อยมาก เดินขึ้นมันเหนื่อยแล้ว เดินลงเหนื่อยกว่าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เมืองเซตนะคะ เป็นเมืองที่เน็กกับอัศวินแล้วก็พ่อกับแม่เนี่ยมาเที่ยวกันนะคะ จริงๆก็ไม่ได้ถือว่าอยู่เมืองนี้ซะทีเดียวนะคะ แต่ว่าอยู่เมืองข้างๆเนาะ วันนี้เราก็เลยมาเดินเล่นกับอัศวินที่เมืองนี้นะคะ เพราะว่าเป็นเมืองที่คือเน็กดูในเน็ตแล้วมันสวยมากนะคะ เป็นเมืองที่อยู่ติดกับเมืองใหญ่ ๆ ที่ชื่อว่ามงปเย่นะคะ แล้วก็นาร์บอนนะคะ วันนี้ก็เลยมาเดินเล่นกันนิดหน่อยนะคะ เมืองสวยมากเป็นแบบว่าคืออยู่ทางตอนใต้ของฝรั่งเศสเลยนะคะ น่าจะแบบว่าไม่ได้ไกลจากสเปนมากเท่าไหร่เนาะ สวยมาก คือเน็กไม่เคยแบบเน็กไม่เคยออกจากภาคเหนือเลย คือไกลสุดก็ไปแค่ปารีสแล้วก็ไปแบบว่าสตราสบูร์กแต่สตราสบูร์กนี่คือไปฝึกงานนะคะ เดี๋ยวเราให้เขาผ่านกัน ไกลสุดเนี่ยเน็กไปสตราสบูร์กแต่ว่าเน็กไปฝึกงานเน็กก็เลยไม่มีโอกาสได้ไปแบบไปเดินเล่นในเมืองเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้คือการออกนอกภาคเหนือแบบที่แท้จริงนะคะ รู้สึกมันเหมือนแบบคนละ feel กับทางเหนือเลยเราก็มาถามตัวเองว่าแบบเราไปทำอะไรอยู่ที่ Lille เอาดีๆงงนะถ้าเลือกได้ในอนาคตก็อาจจะย้ายมาอยู่ทางนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินเล่นในเมืองกันนะคะ ก็เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ Tu filmes que lui? ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านอาหารอินโดจีนนะคะ เป็นร้านอาหารเอเชียเนาะมากินข้าวก่อนเพราะว่าหิวเด็กก็สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะเฝอน้ำเปล่า อัศวินกินอะไรเอ่ย บบุญเหรอบบุญขออนุญาตไปกินก่อนนะคะบ๊ายบาย เรากำลังจะเดินไปสำรวจเมืองเซตนะคะ เพราะว่าเมืองเซตเนี่ยเป็นเมืองที่ค่อนข้างคล้ายๆกับภูเขานิดนึงนะคะ คือหมายถึงว่าคือข้างล่างเนี่ยจะเป็นติดทะเลเนาะ แล้วก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นเมืองแบบเป็นภูเขาขึ้นไปก็จะมีเมืองต่างๆอยู่ในภูเขานะคะ อธิบายถูกไหมไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวให้อัศวินถ่ายให้ดูคือตอนนี้นะคะพวกเราก็กำลังจะเดินขึ้นไปบนเนินนะคะ แล้วก็ข้างล่างจะสังเกตว่ามันจะเป็นแบบเนินลงไปอย่างนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ ไปชมเมืองนิดนึงนะคะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ
Bon
บ่มักไผ
Comment on dit marcher?
ยาง
Bon mania.
บ่มักยาง
Bon mania.
บ่มักยางบ่
Bon mania.
<laughs> สันกะแลแนวตีละ Est-ce que t'es heureux?
Ouais, ça va.
หล่อนะเนี่ยทุกคนอัศวินมันหล่อเนาะอัศวิน อัศวิน อัศวินรอบอรอบอ
Youpi, Youpoun.
อยู่พูดเอาอย่างอยู่พี่อยู่พุ่นเพราะว่าโอ๊ยเหนื่อยทุกคนนะมันชันมากแล้วก็แบบว่าเหนื่อยมากหอบนะแต่ว่าไม่เป็นไรมาเที่ยวก็คือต้องเอาให้สุดจริงๆถ้าสมมติว่าที่ฝรั่งเศสเขามีวันครูเนาะแล้วบ้านฉันอยู่ข้างล่างอะแล้วฉันแบบว่ามาเดินหาดอกไม้ไปทำพานไหว้ครูอะก็ได้อยู่นะแต่เมื่อยสูเมื่อยไปต่อค่ะทุกคนเดินต่อ
Ah non, c'est Alvin Next World.
Ah, c'est Alvin's World. En fait, c'est pas ma chaîne, c'est ta chaîne. ยึดส่องกูเลยจะสูบันนี้แล้วถึงแล้วค่ะ เอาบักอันนี้ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในเรียกว่าจุดที่สูงที่สุดของเมืองเซตแล้วนะคะ น่าจะไม่มีสูงกว่านี้แล้วมั้งนอกจากตึกอันนู้น <laughs> แต่ว่าเราจะไม่ขึ้นไปนะคะเพราะว่าแค่นี้ก็ขาสั่นแล้วนะคะวิวสวยมากคุ้มที่จะเดินขึ้นมามากๆเลยนะคะ ใครที่อยู่ฝรั่งเศสนะคะ ก็แนะนำให้มานะคะ เมืองเซตนะคะ ไม่ไกลจากมงเปเย่มากเท่าไหร่
Open Miyako.
ฮะ
Open Miyako next. Next move Miyako.
มึงเป็นเบียกูมึงว่าสิจะบอกจ้า
A few moments later.
C'est vraiment méchant.
Ouais.
C'est vraiment méchant. เดินขึ้นมันเหนื่อยแล้ว เดินลงเหนื่อยกว่าค่ะ มันมีคนผลักตลอดเวลา เดินขึ้นมันต้องแบบ มันต้องโต้กับแรงโน้มถ่วงแรง <laughs> มันต้องโต้กับแรงโน้มถ่วงของโลกถูกไหม แต่อันเนี้ยมันเหมือนแบบ มันต้องคอยเบรกตัวเองตลอดเวลา